เมื่อหัวใจเธออ่อนล้า น้องลิซ่าฮีลใจอย่างไร ลลิษามโนบาล หรือที่เคยรู้จักกันในนามของลิซ่า BLACKPINK อดีตหนึ่งในศิลปิน Kpop ที่ประสบความสำเร็จระดับโลก การเดินทางของลิซ่าไม่ได้โรยด้วยดอกกุหลาบนะครับ ตั้งแต่วัยเด็กลิซ่าได้รับการสนับสนุนจากแม่ที่คอยพาไปประกวดทั้งการเต้นและการร้อง โดยเธอฝึกซ้อมและพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง จนก้าวสำคัญที่เปลี่ยนชีวิตของเธอก็คือการได้ไปออดิชั่นกับค่าย วาย จี Entertainment และผ่านการคัดเลือกเป็นหนึ่งใน สี่พัน คนที่เข้าเป็นศิลปินฝึกหัดของค่าย วาย จี ได้สำเร็จ โดยตอนนั้นมีวัยเพียงแค่ สิบสี่ ปีเท่านั้นนะครับ การเป็นศิลปินฝึกหัดของ วาย จี นั้นเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ลิซ่าต้องใช้ความอดทนและความพยายามอย่างมากในการฝึกซ้อม และมีการจะต้องเรียนรู้ภาษาใหม่ๆ และจะต้องปรับตัวกับวัฒนธรรมที่แตกต่าง และยังมีความกดดันในการฝึกซ้อม และการแข่งขันภายในค่าย ซึ่งเป็นสิ่งที่ท้าทายเป็นอย่างมากสำหรับเธอในวัยนั้น ลิซ่าเล่าว่าก็มีวันที่รู้สึกท้อแท้และเหนื่อยล้า แต่เธอก็ยังไม่เคยยอมแพ้ หนึ่งในคติประจำใจของลิซ่าที่คอยเยียวยาจิตใจ และเป็นแรงบันดาลใจให้เธอก้าวผ่านความยากลำบากต่างๆในแต่ละวันนั่นก็คือ จงอย่ายอมแพ้ จงยิ้มสู้แม้ในวันที่ยากที่สุด คำนี้เป็นสิ่งที่ช่วยให้ลิซ่าสามารถฮีลใจตัวเองในวันที่รู้สึกเหนื่อยล้าและหมดกำลังใจ ลิซ่ามีวิธีฮีลใจหลายแบบนะครับ เช่นหากิจกรรมที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย และมีความสุขไปด้วย เช่นการเต้น ฟังเพลง และออกกำลังกาย รวมถึงการพูดคุยกับครอบครัวและเพื่อนสนิท นอกจากนี้เธอยังใช้เวลาในการทำสมาธิและก็ดูแลตัวเอง เพื่อประคับประคองให้จิตใจได้เข้มแข็งและพร้อมสู้ในวันต่อไป ลิซ่าก้าวจาก K-ป๊อป สู่ความสำเร็จโลกได้อย่างไร นอกเหนือจากความสามารถในการเต้นและร้องเพลงที่โดดเด่นแล้ว ลิซ่ายังมีความเป็นตัวเองที่ยังมีความน่ารักและมีเสน่ห์ที่ทำให้แฟนๆทั่วโลกหลงรักในความเป็นเธอ การทำงานหนักและความมุ่งมั่นของเธอทำให้เธอกลายเป็นความโดดเด่นนอกจากเกาหลีกลายเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงระดับโลกไปด้วย การเดินทางของลิซ่านะครับเต็มไปด้วยความอดทนและน้ำตา แต่สิ่งที่ทำให้ลิซ่าสามารถก้าวผ่านความยากลำบากและประสบความสำเร็จได้ก็คือ ความตั้งใจและแรงบันดาลใจที่ไม่เคยหมดสิ้นไป ลิซ่ากลายเป็นตัวอย่างที่ดีของการไม่ยอมแพ้และต่อสู้แม้ในวันที่ยากที่สุด